สวัสดีค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เด็กๆมักจะยังจำสับสนอยู่นะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ ซึ่งสารนะก็เป็นส่วนหนึ่งของสสาร และโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ สสารเนี่ยก็จะเกิดการคายหรือว่าดูดเอาความร้อนเข้าไป จะทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเกิดได้จากที่เราจะเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมินะคะ ทีนี้คุณครูจะพามาดูแบบจำลองนะคะ อนุภาคของสสารหรือว่าสารที่เป็นสถานะของแข็งนะคะ ของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าอนุภาคการเรียงตัวของสารแต่ละสถานะนั้นจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าของแข็งก็เรียงตัวเป็นระเบียบชิดติดกันนะคะ ถ้าของเหลวก็อยู่กันแบบหลวมๆนะคะ ส่วนแก๊สก็อยู่กันแบบค่อนข้างอิสระนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ ถ้าคุณครูเพิ่มอุณหภูมินะคะ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะคะ คุณครูจะเริ่มที่สารที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ที่ดูจากอนุภาคของเขาเรียงเป็นระเบียบชิดติดกันนะคะ พอคุณครูเพิ่มอุณหภูมิหรือว่าให้อุณหภูมิเข้าไปนะคะ ให้อุณหภูมิสูงขึ้นเข้าไป จะทำให้โมเลกุลของของแข็งนะคะ เคลื่อนที่อย่างอิสระนะคะ จะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างโมเลกุลมากขึ้นนะคะ ของแข็งก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวนะคะ และถ้าคุณครูยังเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดช่องว่างมากขึ้นมากขึ้น จนสารเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สนั่นเองนะคะ และในทางกลับกันถ้าคุณครูจะลดอุณหภูมินะคะ ก็จะทำให้โมเลกุลของแก๊สเนี่ยค่ะค่อยๆเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนที่ช้าลงนะคะ จึงทำให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากขึ้น เจ้าอนุภาคก็จะเข้ามาอยู่ใกล้กันขึ้น ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวนะคะ และถ้าคุณครูยังลดสถานะลงไปเรื่อยๆนะคะ โมเลกุลก็จะเข้ามาเรียงชิดติดแน่นกันมากขึ้น ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ ภาพต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่อธิบายกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ โดยสัญลักษณ์ที่จะปรากฏในภาพนะคะ ถ้าเป็นลูกศรสีเขียวนะคะ จะหมายถึงการดูดความร้อนเข้าไปนะคะ ถ้าลูกศรสีแดงนะคะ จะหมายถึงการคายความร้อนนะคะ โดยคุณครูจะเริ่มอธิบายที่เจ้าตุ๊กตาหิมะตัวนี้นะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ถ้า เจ้าน้ำแข็งหรือว่าของแข็งนะคะมีการดูดความร้อนเข้าไปมากๆนะคะ ก็จะเกิดกระบวนการที่ชื่อว่าการหลอมเหลวนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะคะ และถ้ามีการดูดความร้อนเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ของเหลวนะคะก็จะเปลี่ยนกลายเป็นไอน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ เราเรียกกระบวนการตรงนี้ว่าการระเหยนะคะ หรือว่าในหนังสือบางเล่มจะเรียกว่ากลายเป็นไอนั่นเองนะคะ และในทางกลับกัน ถ้าเราจะมีการคายความร้อนออกนะคะ แก๊สจะเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะเรียกกระบวนการตรงนี้ว่าการควบแน่นนะคะ และถ้าคายความร้อนออกไปเรื่อยๆนะคะ ของเหลวนะคะก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เราเรียกกระบวนการตรงนี้ว่าการแข็งตัวนะคะ ส่วนสถานะที่เป็นของแข็งและแก๊สตรงนี้นะคะ จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนกลับไปกลับมา เราเรียกว่าเกิดการระเหิดนะคะ ถ้าของแข็งกลายเป็นไอก็เรียกว่าเกิดการระเหิดนะคะ แล้วถ้าแก๊สกลับมาเป็นของแข็งก็เรียกว่าการระเหิดกลับนั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ ถ้านักเรียนสนใจเกี่ยวกับความรู้วิทยาศาสตร์นะคะ อย่าลืมติดตามช่องคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ